ก็ยินดีต้อนรับ summoner ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ทีมลงโถงฮีโร่ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งโถงฮีโร่ประจำเดือนนี้ก็จะเป็นเจ้า ดรายแอดไฟนะครับ เจ้าดรายแอดไฟก็เก่งพอสมควรนะครับ <laughs> อ่ะ หรือว่าจะใช้ให้มันเป็นอาหารของเจ้าไดแอดน้ำก็ได้ครับ ไดแอดน้ำ ไดแอดแสงก็จะเก่งกว่านะครับ โอเค ส่วนกิจกรรมนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงของวันศุกร์นะครับ สิบสี่ พฤษภาจนถึงเที่ยงของวันอาทิตย์นะครับ เฮ้ย จนถึงวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนนะครับ โอเค เรามาดู monster ที่ผมใช้ลงเจ้าไดแอดไฟชั้นสิบกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นเจ้าแวมไฟนะครับ เจ้าแวมไฟนี่ใส่ rune อี เอ็กซ์ โต้กลับนะครับ แล้วก็ speed หน้าบวกหลังนะครับ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หรือจะคิดรวม skill ผู้นำก็ได้ครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีหรือมากกว่าก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าเราจะออกทีหลังนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ความเร็ว ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ได้แล้วแต่เราเลยครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกิฟไฟนะครับ ผมใช้รูน อี เอ็กซ์ แล้วก็พลังนะครับ แล้วก็ผัวน้ำ ผมใช้เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็แม่นยำนะครับ แล้วก็พาราดินแสง ผมใช้เป็นสวิป แล้วก็แม่นยำนะครับ แล้วก็อินุกามิแสงนะครับ ผมใช้เป็น อี เอ็กซ์ แม่นยำนะครับ ต่อไปเรามาดูกันในโถงฮีโร่เลยดีกว่าครับ ว่าเรามีวิธีการเล่นยังไงครับ คอมโบยังไงเอ่ย อ่า เลื่อนรูปไปข้างบนนิดนึง อ่า คอมโบของผมก็จะเป็นเอาเจ้ากิฟไฟใส่ skill สามไปก่อนนะครับ ให้เขาติด slow นะครับ เมื่อเขาติด slow แล้ว เราก็จะใช้ skill สองของเจ้าผัวน้ำเนี่ยครับ ลดเกจของเขาได้ทั้งหมดเลย แต่อันนี้มันติดไม่ทุกตัวนะครับ ก็ใช้ไปก่อน แล้วค่อยเอาพาราดินแสงนะครับ ยั่วยุ โอเค ต่อไปเห็นไหมครับ หมวย หมวยลมมันไม่ติดยั่วยุนะครับ เราจะทำการเก็บมันก่อนนะครับ ก็คือตัวไหนที่ไม่ติดสถานะครับ เราจะเก็บเขาก่อนเลย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ก็ถ้าสมมุติติดสถานะหมดอย่างเงี้ย พยายามเก็บเจ้าไดแอดน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เจ้าหมวยลมครับ ในการให้เจ้าแวมไฟเราเร่งเกจเพื่อนๆนะครับ เพราะถ้าเอาเจ้าแวมไฟตีเจ้าไดแอดน้ำอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยขี่ครับ แล้วเกจมันก็จะขึ้นช้านะครับ ผมลืมดูตัวซ้ายสุดเลย ว่ามันไม่ติดสถานะอะไร <laughs> อ่า ฆ่าเลย อ้าวไม่ตาย โบโวก โอเคสวย ติดนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ เจ้าหมวยลมเนี่ย ใส่ท่า อุ้ย ผมกดผิด ดีนะ ติดคีสองดอก เอาครับ เราก็จะจัดการ ไดแอดน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าหมวยลม เป็นตัวเร่งเกจให้เพื่อนนะครับ โอ้ บาดเจ็บสาหัสหนักนะครับเนี่ย พาราดินแสงเรา แนะนำว่าพาราดินแสงนี่เลือด สองหมื่น กำลังสวยนะครับ เอามาลงดันนี้ อืม เร่งเกจเข้าไป แวมไฟ เก็บมันก่อนเลยละกัน เดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวเราจะร้อง <laughs> เนี่ยมันโหดนะครับ ไดแอดน้ำเนี่ย มันสามารถเอาบัฟที่อยู่ที่ตัวมันอะ ใส่ให้เราได้นะครับ โอเค จบไปหนึ่งด่าน ต่อไปด่านสองนี่คือ เนี่ย คอมโบเหมือนเดิมนะครับ ใช้เจ้ากิฟไฟ skill สามนะครับ แล้วก็ใช้เจ้า ผัวน้ำ skill สองนะครับ มันจะลดเกรดได้ทุกตัวเลย ถ้าติดนะ <laughs> ด่านนี้ก็เก็บเจ้าตัวตลกไฟก่อนนะครับ damage หลักของผมจะเป็นเจ้า กิฟไฟนะครับ เจ้ากิฟไฟนี่คือข้อดีของเขาก็คือ จะตีเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ว่า คุณจะเลือดเยอะขนาดไหน คุณโดนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ damage เท่าเดิมนะครับ damage จะไม่แกว่งเยอะนะครับ ใช้เวลาแบบ ไม่ต่างจากปกติเยอะ โจ๊ะ ยังมี provoke อยู่อีกหนึ่ง turn อ่ะ ตีตัวกลางก่อนเลย เปิดเกาะ อินุกามิแสงเราก็คอยเปิดเกาะนะครับ ตัวที่ไม่มีเกาะแตกเราก็ ทำให้เขาเกาะแตกนะครับ เป็นการชี้เป้า ตัวที่เราจะตีต่อไปนะครับ เนี่ย ปุ้ง skill สอง ก็คือถ้าเจอตัวแบบลูกน้องอย่างเงี้ย มันก็จะแรงไม่ค่อยแรง แต่ถ้าบอสอ่ะ ก็จะแรงเลยแหละครับ เจ้ากิฟไฟเนี่ย อ่า ผ่านไปด่านสองนะครับ ด่านสามคือเราจะจัดการเจ้าตัวกลางเลยนะครับ แต่ตัวริมเราก็ไม่มองข้ามนะครับ เราคอย skill ลดเกจอะไรเขาไปด้วยนะครับ น่าโปรวกติด เราก็จะเล่นกับ เจ้าล่มไฟได้ยาวๆแล้ว พยายามอย่าให้เจ้าล่มไฟมันหลุดมานะครับ ถ้าหลุดมานี่เจ็บ เห็นไหมครับ เจ้ากิฟไฟผมแบบตีแรงมากอะ เดี๋ยวคอยดู เร่งเกจเลยแล้วกัน ดูนะครับ ปุ้ง เนี่ย ประมาณหนึ่งส่วนสามของหลอดเลือดอะครับ ก็ลดเกจสักหน่อยแล้วกัน เผื่อไม่ทันกันไว้ ไม่ต้องงก skill ไว้ใช้มากนะครับ นี่ปิดบัญชี <laughs> แรงมากนะครับ เจ้ากิฟไฟ ใครยังไม่มีแนะนำ ปั้นเอาให้นี่ครับ คอมโบสวยแล้วครับ คือเขาติด slow ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ ผัวน้ำผมจะ อ้าว <laughs> skill วนมาไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร เรายังมีพาลาดินแสงเป็นก๊อกสองอยู่นะครับ สามารถ ยั่วยุได้นะครับ เราจะไม่ใช้ skill สองนะครับ ถ้าศัตรูไม่เกาะแตกนะครับ ถ้าเกาะแตกเราถึงจะใช้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยแรง นี่ไง ปุ้ง ลดเกจเป็นหมู่เลยเห็นไหมครับ โกงมากนะครับ เจ้าผัวน้ำกับเจ้ากีไฟเนี่ย เป็นคอมโบที่ผมแบบ ใช้ตั้งแต่อดีตการยันปัจจุบัน ตี จิก เปิดเกาะ เราจะเปิดเกาะ หรือ ตีตัวที่แบบมันไม่ติดสถานะมึนงงหรือแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ผมพยายามโฟกัสตัวที่แบบมันไม่ติดสถานะอะไรอะ แต่ถ้าติดกันหมดก็โฟกัสตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ค่อยๆนวดไปครับ สักวันเขาก็จะต้องหมด เอช พี ลดไปเลย ให้เขาแบบติดแข็งยาวๆไปเลยครับ ก็คอมโบก็จะเป็นกิฟไฟ สโล ผัว น้ำ ลดเกต ถ้ายังพลาดอีกก็ ใช้พาลาดินแสงยั่วยุนะครับ ตัวนี้น่าจะไปไว เพราะว่าเกาะแตกนะครับ โอเค ผ่านไปอีกแล้ว ส่งที่ห้านะครับ ส่งที่ห้า ตัวที่ควรระวังก็คือเจ้าไดแอดแสงนะครับ อันตรายมากครับ เพราะว่ามันจะฮิวเยอะ นี่เราจะจัดการเจ้าตัวซ้ายสุดก่อนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ติดสถานะโปรโวกนะครับ แล้วก็เกรดไม่ลดด้วย เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ตื่นมาพร้อมกับ ฮิวนะครับ เห็นไหม ชึบ น่ารำคาญอยู่นะครับ จั๊ว ค่อยๆเก็บไปนะครับ โอ้โห เพิ่มอีกแล้วเลือด จิก เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง เน้นเป็นตัวตัวไปนะครับ แล้วก็ฟักทอง มืดก็น่ากลัวนะครับ เวลาถึงเทิร์นเขานี่เขาจะ ให้เกาะเพื่อนๆด้วยครับ ทุกตัวเลย ถือว่าดีเลยอ่ะ เกาะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จิกเลย ไม่รีรอ แต่ผมขอจัดการเจ้าไดแอดแสงก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่ชอบให้มันฮิวเยอะๆ แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย คลิปไฟผมจิกเนี่ย โอเค คราวนี้ก็ หมดปัญหาแล้วล่ะครับ อ่ะ แข่งสักหน่อย โอ้ ไม่ติด สโลว์อีก เปลี่ยนเป้าเป็นตัว ซ้ายมือแล้วกันครับ เพราะตัวขวามือนี่ติดทุกอย่างนะครับ อืม จิกเข้าเลย ปุ้ง โอ้โห ไม่ลดนะครับ เพราะเกาะมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ไงครับ แล้วเวลาเราจิกเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ค่อยลดนะครับ อ่า ลดเกต ลดไม่ ไม่ติดด้วย จิก นี่ไง ถ้าไม่ติดเกาะก็แรงนะครับ ต่อไปด่านสุดท้ายนะครับ ด่านสุดท้ายก็พยายามคุมบอสให้อยู่นะครับ นี่ กิฟไฟผมใส่สโลว์ทุกตัวแล้วใช่ไหม แล้วก็ผัวน้ำปุ้ง เห็นป่ะครับ เกตหมดเลย แล้วก็เอาพลาดินแสงโปรโวกซ้ำ บอกเลยว่า ไม่ต้องเล่นครับบอส อันนี้เจาะเกาะไม่ติดนะครับ ก็จะช้าหน่อย โอเค เล่นเกตเลย เราจะเล่นเกมไว อีกตุ้ม เห็นไหม นี่ขนาดบอสนะครับ โดนแรงมากอะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของหลอดเลยนะครับ เล่นเกต ชัว ลดเกต ไม่ลดนะครับ ถ้ากิฟไฟผมได้จิกอีกทีนี่ น่าจะตายนะครับ โอ้ แต่มันเพิ่ม เพิ่มเลือดเนี่ยแหละ ไดแอดแสง ตัวแสบนะครับ เลยไม่ตายเลย นี่ตีครับ เน้นเจ้า แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรูนยังไม่ถึงนะครับ ก็จัดการเจ้าตัวข้างๆก่อนก็ได้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับโถงฮีโร่ประจำเดือนพฤษภาคมเจ้าไดแอดไฟนะครับ หวังว่าทีมที่ผมมาแชร์ในวันนี้จะมีประโยชน์กับ Summoner ทุกคนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย